ก็สวัสดีครับแฟนเพจ Zoom Rayong ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหนองกรับนะครับหลายๆท่านเนี่ยพาคุณแม่มาทำบุญที่วัดหนองกรับก็บอกว่าสุขสันต์วันแม่นะครับวันนี้คุณให้อะไรแม่บ้างหรือยังถ้ายังไม่ให้อะไรแม่นะครับวันนี้คุณพาแม่มาวัดหนองกรับนี่แหละคุณก็ได้บุญแล้วไม่ต้องเปิดสาธารณะพี่ใครยังไม่เปิดสาธารณะบอกถามคนข้างๆว่าเปิดยังไงนะครับเพราะว่า สิ่งที่ผมแนะนำท่านวันนี้นะครับบอกบุญวันนี้ต้องบอกว่าเป็นกุศลใหญ่เป็นบุญใหญ่ทีเดียวเพราะว่าวันนี้วัดหนองกรับเราซื้อพื้นที่นะครับ5 ไร่ 3 งานมูลค่า30 ล้านบาทแล้วมาแบ่งบุญกันคนละ1 ตารางวา100 บาทเนี่ยเป็นบุญที่หาไม่ได้หรอกนะครับหาไม่ได้หรอกนี่แหละถูกต้องแล้วรับไปหมายเลข64664นะครับหมายเลขจะไม่ซ้ำกันครับผมจะไม่เรียงผมจะสับกันไว้นะครับอันนี้ โอเคอย่างนี้เลยฮะ665ครับพี่ นะครับใครอยากได้หมายเลขแบบนี้ สาธารณะยังถูกต้องแล้ว666โอ้โห
ได้ยังไงครับได้ยังไงครับได้ยังไงได้ยังไงครับตอนนี้
6666 ยังไงอ่ะ
คะ
หมายเลขนี้คือต้องถ่ายรูปท้าวเวสสุวรรณในวัดหนองกลับเนี่ยครับหรือมุมไหนก็ได้แล้วเช็คอินวัดหนองกลับเปิดสาธารณะเนี่ยหมายเลขนี้เลยโอ้โหนี่เจ๊โชคดีมากเลยนะ
เฮ้ยตองหกเลยเหร้อ
เอ ย
ปกติเราต้องเก็บไว้ประมูลนะเนี่ยเออ
ใช่แล้ว โชคดีมาก
ครับ
เอามาอีกมาอีกเอาถูกต้องเอาไปหนึ่งอันนี่อีก สาธารณะถูกต้องครับนี่ฮะให้จริงๆครับให้จริงๆปกติเนี่ยจำหน่าย50 บาทแต่ว่าเราไม่ได้จำหน่ายวันนี้เป็นวันแม่นะครับ ผมให้ทุกคนที่มาร่วมทำบุญเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันแม่นะครับ เลขไม่ซ้ำกันมีเลขอยู่ที่มุมนะครับมีเลขอยู่ที่มุมนะครับสติกเกอร์นี้นะครับเป็น FC Zoom Rayong หมายเลขไม่ซ้ำกันหลวงพ่อเถ่งที่ตะคุโนปลุกเสกทำกันถึงจะได้
ถ่ายรูปเช็คอิน
ถ่ายรูปในวัดหนองกลับ
เอาเข้ามาถามไม่เฟรมเลย
เข้ามาถามเข้ามาถามเอามาถามตรงนี้
มาถาม เลย
ทำยังไงถึงจะได้
ทำไงถึงจะได้ถ่ายรูปท้าวเวสสุวรรณวัดหนองกลับแล้วก็เช็คอินวัดหนองกลับเปิดสาธารณะแล้วมาให้ผมดูแล้วรับไปนี่ฮะหมายเลขไม่ซ้ำกันเลย ให้สิทธิ์ทุกคนนะครับ ให้สิทธิ์ทุกคนนะครับเอาไปนี่อีกหนึ่งดวงนะครับ มันสุขสันต์วันแม่ทุกคนเลย ตรงไหนเนาะโอเค สุขสันต์วันแม่สุขสันต์วันแม่ สุขสันต์วันแม่โอเคครับผมนะครับยินดีด้วยทุกท่านนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับที่ผมให้ไปในนี้ทุกใบเลขไม่ซ้ำกันเลยนะครับทำให้สิทธิพิเศษเฉพาะ FC Zoom Rayong นะครับ ติดรถติดเรือติดบ้านติดร้านค้ารับรองว่าเฮงมาปังแน่นอนเลยนะครับในขณะนี้มีการรายงานสดออกจากเพจ Zoom Rayong ที่วัดหนองกลับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองร่วมด้วยช่วยกันนะครับซื้อที่ดินถวายวัดหนองกลับ1 ตารางวา100 บาทรับพระผงปิดตาปลดหนี้ชนะจนหลวงพ่อเถ่ง1 องค์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง
ค่ะหลายรูปมันมีหลายรูป
รูปไม่เป็นไรดูสาธารณะอย่างเดียวดูที่หัวอย่างเดียวเลย
เนี่ยค่ะ
โอเคครับหมายเลขอะไรเนาะ674เอาไป1 ดวง ของเฮียเบอร์อะไร โอเค 675นะครับดวงใครดวงมันนะพี่นะ
แต่รถครับผม
แปะรถแปะเรือแปะบ้านแปะร้านค้านะครับแปะมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่นะครับ สุขสันต์วันแม่นะครับวันนี้ มาจากที่นี่แล้วนะครับก็ไปครบ3วัดนะครับวัดหนองกลับวัดละหารไร่วัดละหารใหญ่นะครับไปให้ครบ3วัดนะครับไหนๆก็พาคุณแม่มาแล้วปีนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าเราทำงานทั้งปีเนี่ย คุณแม่รอเราทุกวันเลยนะครับวันนี้พาคุณแม่มาเปิดหูเปิดตานะครับเอา เจ๊กลับหัวให้ผมดูอ่ะ ถูกต้อง รับไป652นะครับ
เดี๋ยวเดินด้านหน้าหน่อยนะครับบกเดี๋ยวถือไปด้วย เดี๋ยวขอไมค์พี่โจ้พี่โจ้ขอไมค์พี่เต้ยเหน็บคอ
ของไม้ที่เต้ยมาให้ผมนิดนึงนะครับ
เหน็บคอ
เอา79 บาทนะครับผ้าแดง14ผืน79 บาทนะครับ
เหน็บ
เอาตรงนี้แหละ
นายมองไม่
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เอาไม่ใช่สาธารณะเจ๊เฉพาะฉัน เอ้ยทำไมบก.รู้ก็บอกเอ้ยกูสั่งหมกเม็ดแล้วนะเนี่ยทำไมรู้วะ ก็รู้นะสินะครับ เชิญเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับผ้าแดง79 บาทประทัด99 2129 299นะครับ ในกองหน่วยการเลยนะครับหรือจะจองหลวงพ่อเทงที่ตะคุโนนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างแตกสตางค์ด้านนี้ครับด้านนู้นเลยเนี่ยแตกสตางค์เข้าไปข้างในแบงค์พันนะครับแบงค์500
เดี๋ยวเสียงมันออกไมค์นี้แล้วครับเสียงออกไมค์นี้จะได้ละ
อ้าว นะ
พูดได้เลย
เอาละฮะทีนี้ก็ ใครยังไม่ได้สติกเกอร์นี้นะครับนี่ ยังมีเยอะนะครับ ให้สิทธิ์แทบทุกคนเลยให้สิทธิ์ทุกคนเลยที่มาทำบุญวัดหนองกลับวันนี้นะครับบอกต้องว่าให้สิทธิ์ทุกคนเลยนะครับ
พี่โจ้เช็คเสียงไมค์ลอยหน่อย
อันนี้เป็นยังไง คนเยอะมากมายนะครับคนเยอะเลยคนเยอะเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ผมรู้สึกอิ่มบุญกับพี่น้องแฟนเพจไปด้วยนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ครับก็บอกว่าเป็นมหากุศลเลยนะครับ อย่าลืมนะวันที่2กันยายนมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างนะครับที่วัดหนองกลับแห่งนี้ใครยังไม่ได้จองนะครับจองนะเดี๋ยวจะหาไม่ได้แล้วนะครับ
ส่งให้เลยครับ
เหรียญละ200 บาท สาธารณะเอาไปเลยหมายเลขเลยเนี่ย
653
653ลุ้นเอา
เหมือนทะเบียนรถเลยจัดไป
เอาละอันนี้คนนี้654เอาไปครับ ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับมารับเลยถ่ายรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับถ่ายรูป วิหารบุรพาจารย์ถ่ายรูป สมเทวดามนุนโย โอเคอันนี้หมายเลขอะไรอ่ะ684นี่ นะครับ ก็เลขมงคลนะที่ให้ไปนะครับติดรถติดเรือติดบ้านติดร้านค้าเอาถ่ายรูปหน่อย นี่ เอาละขอให้เฮงปังนะพี่นะเปิดสาธารณะเดี๋ยวเรามามุมนี้หน่อยนะครับเอาสติกเกอร์ใครยังไม่ได้ถ่ายแล้วยังไม่เช็คอินนะครับมาเลยใครที่เช็คอินแล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้เลยนะครับหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับผมมาตากแดดให้ปกติเราจำหน่ายอยู่50 บาทนะครับเราเอาไว้เติมน้ำมันให้กับ ทีมแอดมิน
ทีมงานแอดมิน
นะออกไปรายงานข่าวกันนะครับซื้ออุปกรณ์ต่างๆบ้างนะครับแล้วก็บางส่วนบางทีก็ซื้อเล็กๆน้อยๆให้กู้ภัยน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเวลาเขาเกิดไฟไหม้
ค่ะนี่วันเกิดของลูกชายวันนี้ใช่ค่ะ
วันเกิดลูกชายด้วย มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ลงไปแล้ว
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ย
วันเกิดลูกชายด้วยลูกชายกี่ขวบละ
หนูลง ใช่ค่ะ 7ค่ะ
7 ขวบเอาขอให้เป็นคนดีของสังคม เอาหมายเลขนี้ไป หมายเลขนี้ไปปังแน่นอนสำหรับวันเกิดลูกชายแล้วกัน685นะครับ เอา
เอามีไหมมีไหม
มีไหมมีไหมมารับตรงนี้เลย
รับได้เลยรับได้เลยมา
แม่หนูดูดิเปิดยัง โพสยัง ถ่ายรูปแล้วเปิดสาธารณะเช็คอินวัดหนองกลับมารับเลยฮะสติกเกอร์หมายเลข
เฟซนะครับถ่ายรูปลงเฟซหน่อยนะที่เรากลับ
เป็นเลขมงคลนะเลขมงคลนะเลขมงคลนะ
เดี๋ยวไปตรงกลางก่อนตรงกลางไปก่อน
เอามาตรงนี้นะนี่ครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่ตรงนี้ที่วัดหนองกลับนะครับ ต้องบอกว่าผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับก็ใครที่ดูอยู่ในขณะนี้ก็อยากให้มาร่วมบุญกันนะครับซื้อที่ดินถวายวัดหนองกลับ1 ตารางวา100 บาทรับพระผงปิดตาปลดหนี้ชนะจนหลวงพ่อเถ่งทิตาคุโนเหลนแท้ๆหลวงปู่ทิมเลยนะครับ
ครับ
ที่วัดหนองกลับนี่ครับหรือว่าจะมานมัสการหลวงพ่อสาครมนุนโยในวิหารบุรพาจารย์อยู่ทางที่เหนือของวัดหรือจะไปชมวิหารพุทธเมตตาก็อยู่ใกล้ๆกับวิหารบุรพาจารย์หรือจะมาบูชารอยพระพุทธบาทที่มณฑปก็มีอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อสังกัจจายองค์ใหญ่นะครับหรือจะมาลอดโบสถ์ใครบอกเฮ้ยโดนมนต์ดำอะไรมาตามความเชื่อโบราณโบราณมาลอดโบสถ์เก่าที่วัดหนองกลับหรือจะมาชมซุ้มเทวดาใช่ไหม ซุ้มเลย
ซุ้มเทวดามนูธรรมวัดนะครับ
ซุ้มเทวดามนุนธรรมวัฒน์นะครับตรงนี้บอกว่าที่รู้จักล่ำลือกันมากๆก็คือซุ้มนี้แหละ
ครับ
แล้ว
บก.ครับบก.ไม่จับลูกปิงปองแล้วเหรอครับ
ไม่จับแล้ว นะยังไม่จับตอนนี้คือให้นี่เลย แต่ละคนเนี่ยเลขไม่ซ้ำกันเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะถ่ายรูปในวัดหนองกลับนะครับแล้วก็เช็คอินและเปิดสาธารณะมารับเลขมงคลกับมือผมเนี่ย
คุณจำเลียงบอกว่า หนุ่มบ้านดอนไม่ยอมพาไปสักทีครับวัดหนองกลับอันนี้ไม่เกี่ยวกับแอดนะครับ
ผมจุดธูปไปแล้วจากยอดเมนอะเมนหลังนี้ฮะที่มีศาลเรียกว่าเป็นศาลปัจจุบันเนี่ยศาลของพระเจ้าตากสินเนี่ย
ครับ
นะครับจุดธูปไปแล้วกับกุมารทองด้านหลังคือยอดเมนเนี่ยครับ
ด้านหลังมีกุมารทองด้วย
ใช่แล้วเป็นยอดเมนเก่าเป็นสแตนเลสด้านหลังเนี่ย มีคนเห็นปังเยอะผมก็เลยเอามั่งไปจุดธูปมาแล้วหมายเลขที่ออก 900 ใช่
900 เป็นเลขมงคล
ผมจุดไปแล้วงั้นปิงปองไม่ต้องจับผมบอกแล้วท่านไม่ต้องมานะครับก็ สมหวังกันแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีวัด
ครับ
นะครับไม่ต้องมาให้ผมผมไม่เอา
เขาอยากให้บก.ไปทดลองโยน เหรียญเข้าปากเตาเลยนะครับผม
ล่ะเอาได้เอาเหรียญมายัง
เอาเหรียญเดี๋ยวเราดูให้นะครับเดี๋ยว
เตรียมเหรียญมาเดี๋ยวเตรียมเหรียญมานะครับก็อยากจะให้ผมโยนเหรียญเข้าปากเข้าปากของพญาเต่าเรือน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสติ๊กเกอร์ตามมาสติ๊กเกอร์ตามมาไหนได้ยังสาธารณะไหม ถ่ายอะไรไว้ใช้ได้ สาธารณะเอาไปหมายเลข682โอเค ตามมาเร็วตามมาเร็ว เอาไม่ได้อันนี้เฉพาะเพื่อน เอาได้ครับสาธารณะสาธารณะจะเป็นลูกโลกนะครับโอเคใช่เลย หมายเลขไปลุ้นกันเองนะครับ หมายเลขไปลุ้นกันเอาเองเดี๋ยวเราจะโยนเหรียญนะครับเสี่ยง จะถามว่าวันนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่จะปังกันเยอะไหม
เขาบอกขอ3ตัวเด็ดๆค่ะ
สามตัวเด็ดๆไง900ไงเลข900ไง เอาเส้นนี้เหรอ นี่ครับ ตรงนี้นะเหรียญที่หนึ่งจะเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวดูกัน โอ้โห
เข้าเลยแสดงว่ามีคนปัง
มีคนโลกที่แสดงว่ามีคนปังเยอะแน่ เอ้าสองแล้วเข้าไปสองเหรียญแล้ว เอ้าสามแล้วไม่มีอุปสรรคเลยอ่ะ
ไม่มีอุปสรรคเลย
เกิดอะไรขึ้นหลายคนโยนไม่เข้าเลยนะครับ โอ้โห ไม่โดนอะไรเลยเข้าหมดเลย
เอา
โอ้ยมันโล่งอะไรขนาดนี้แสดงว่างวดนี้คนปังเยอะหมายเลข900
คนฟังเยอะเลย
โอ้โห เข้าทุกอันเลยอ่ะ
เข้าทุกอันเลย
ไม่เคยซ้อมนะ
ใครเช็คอิน
ใครเช็คอินมาแล้ว
แล้วดู
เช็คอินมาเข้า
ขอมาเลย
ใช่เลยนี่รับไปหันหน้าดิหันทางนี้หน่อยได้หมายเลขอะไร
โบกมือให้แฟนเพจหน่อยโบกมือให้แฟนเพจผมหน่อยโบกมือหน่อย
650 650เอามาเข้ามา
โชว์ หน่อยเบอร์อะไรโชว์หน่อย650
หมายเลข644เอาไป 644นี่
644
ใครอยากได้อีกใครอยากได้อีกนะครับ
เช็คอินมาเดี๋ยวบก.จะพาไปขอพรนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็เดี๋ยวปิดกันที่ท้ายนี้ครับผม
ไป เดี๋ยวเรามา นมัสการหลวงพระเจ้าตากสินกันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ผมยังไม่ได้นมัสการท่านนะครับเพราะปกติเนี่ยผมนมัสการทุกวันเลยนะครับ ก็ขอแบบไม่จุดธูปกันแล้วกันนะ เพราะว่าหลายท่านจุดเยอะแล้วนะครับ ก็ จะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภูตังตะภูติตังตักสินราชโยตาปิภูตังตะภูติตังตักสินราชโยตาปิภูตาตะภูติตังตักสินราชโยตาปิวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมวาจากรรมอโหสิกรรมสาธุสาธุสาธุ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆปังๆนะครับ สุขสันต์วันแม่ทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปจบกันที่
อ้าว
เรือ
ครับ
นะครับตรงนี้เลยตรงนี้เป็นเมรุเก่านะครับเป็นเมรุเก่าที่เผาศพกันเยอะมากนะครับแล้วก็ย้ายไปแล้วตรงนี้ก็เลยนำพระเจ้าตากสินนะครับมาประดิษฐานไว้ให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชากันเป็นอีกหนึ่งที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ทำไมมี ชุดไทยชุดอะไรเนี่ยเพราะว่าหลายคนคงจะฟังกันตรงนี้นะครับเลยนำ ชุดไทยมาถวายนะครับเป็นเรือขนาดใหญ่ เขาบอกนะ200 กว่าปีแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่า คนเก่าแก่ที่นี่เล่าให้ฟังว่า200 ปีเรือลำนี้ใช้ พระข้ามไปข้ามมาเพราะวัดอยู่ในน้ำวัดตรงนี้วัดหนองกลับมาก่อนเป็นคลองนะครับต้นไม้ต้นเดียวนะว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยขนาดนี้แล้วเต็มต้นเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนแล้วใช้ขุดนะน่าจะใช้เครื่องมือขุดออกไปเป็นเลยอย่างเงี้ยนะครับก็แป้งเยอะมากนะครับแป้งเยอะมากก็ใครยังไม่เคยชมมาสัมผัสมาจากท่านเป็นก็บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนนะก็บอกว่าอายุมากแล้ว เป็นผู้หญิงแก่แล้วผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมยังไม่เคยเจออันนี้คือตามคำบอกเล่าแล้วแต่ความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับโอ้โหทำไมคนเยอะขนาดนี้หันกล้องมาหน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้สติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์เลขมงคลมารับที่ผมได้เลยเอาละผมจบตรงนี้ตรงพญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนที่วัดหนองกรับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองก็ขอให้ทุกท่านนะครับพาคุณแม่ไปเที่ยวไปทานอาหารด้วยความปลอดภัยตลอดเส้นทางสวัสดีครับ
ครับ ไมค์บกยังอยู่นะครับ เพื่อนๆอ้าวไปดูบรรยากาศข้างหน้านะครับเมื่อกี้บกส่งแล้วนะครับส่งไม้ต่อให้เราแล้วนะครับ
เอานะครับเอาสติ๊กเกอร์ใครยังไม่ได้เอา
ตรงนี้ โอ้โหตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูดิครับจำนวนคน
ไม่ใช่แก้ไขเป็นลูกโม่
ที่มาที่วัดหนองกลับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองขณะนี้
ไม่ใช่สาธารณะ ถ่ายรูปก่อน
ต้องบอกว่าผู้คนมามากมายจริงๆ
เปิดสาธารณะ
นะครับผู้คนมามากจริงๆครับดูครับโอ้โห
เช็คอินวัดหนองกลับ ถูกต้องเอาไป
นะครับดูนะครับตรงนี้
645
คนมาเยอะจริงๆนะครับเอาเดี๋ยวเขาบอกเสียงหายนะครับผมขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึง
ถูกต้องครับ 700 โอ้ยเลขสวยนะ
นะครับผมขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะครับ
เอาถูกต้อง699ทำไมสวยนะเลขนะ
ผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับเพื่อนๆดูครับจำนวนคน มาตรงนี้เยอะมากๆสาธุสาธุกันเข้ามาก่อน
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับค่าแดงชุดละ 79 บาทหยอดตู้ได้เลยนะครับ 79 บาทเนี่ยค่าแดงถูกๆเลยนะครับ
นะสาธุสาธุกันเข้ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับสาธุสาธุเลย
ธูปเทียน 1ชุดแล้วก็มาลัยสีแดง2
นะครับ
พวง79 บาทนะครับหรือจะขอพรด้วยประทัดนะครับชุดละ99 บาท
สาธุสาธุสาธุ
129 299 นะครับตรงนี้เลยแล้วกุหลาบด้วยต่างหาก
โอ้โห สาธุครับเดี๋ยวกลับไปจะไปกราบท่านสาธุครับเสียงชัดเจนจ้ะเอาเสียงชัดเจนนะครับเสียงชัดเจนนะครับสาธุครับ
ดอกเอาเข้าร่มก่อนหนูมาเข้าร่มนะครับเอาสติ๊กเกอร์เปล่า ถ่ายรูปท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เช็คอินวัดหนองกลับเปิดสาธารณะมารับฟรีเลยนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุเขาบอกว่าเสียงไม่ดังนะครับ
หมายเลขไม่ซ้ำกันเลยผมบอกว่าหมายเลข
แต่ มีคนบอกว่าเสียงชัดเจนแต่ดูจำนวนคนที่มาวัดหนองกลับขณะนี้
มงคลนะผมส่งให้นะครับ แล้วแต่ดวงแต่โชคท่าน
ณเวลานี้ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ
หลวงพ่อเต็งปลุกเสกแล้วนะครับติดรถติดเรือติดบ้านติดร้านค้า
นะครับมาทุกสารทิศเลย ต้องบอกมาทุกสารทิศเลยก็ว่าได้
เฮงปังแน่นอนเอาอีกสักครู่นึงเดี๋ยวผมจะปล่อยงูแล้ว
นะครับ
ดูเลยงูพร้อมยัง
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ ตรงนี้โหจำนวนคนนะครับเริ่มแน่นนะครับตรงนี้โดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดที่เสียงชาเสียงเลขนะครับเสียงเลขเสียงโชคเสียงลาภเนี่ยตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่เลยนะครับลุ้นกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ สาธุครับสาธุเลยนะครับกำลังลุ้นเลยโหจำนวนคนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าลอยฟ้าเองนะครับคนที่มาขอโชคขอลาภตรงนี้นี่ครับรอลุ้นเลขกันอยู่อย่างขมักเขม้นกันเลยทีเดียวนะครับขอให้ทุกคนที่เห็นไลน์นี้จงปลดหนี้ชนะจนนะครับรวยๆเฮงๆใครที่อยู่วัดหนองกรับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ใครรับไปสาธุดังๆ
สาธุ
โอ้โหสาธุกันทุกคนเลยจ้าวันที่หนึ่ง <laughs> อาสาธุดังๆหน่อยอยากจะถูกวันที่หนึ่ง
สาธุ
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
<laughs> นี่เดี๋ยวดูตอนนี้ เขาบอกว่าการที่จะจุดเลขให้ได้เลขที่ถูกต้องต้องดูที่ภูมิอากาศอุณหภูมิและก็แสงแดดเกี่ยวกันไหม เกี่ยวไหมลูก <laughs> เกี่ยวกับโชคลาภใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้โห <laughs> จ้ะขอถ่ายด้วยมาได้เลยครับผม
ใส่ด้วยใส่ด้วยใส่ด้วย มาด้วยกันค่ะ
นี่ครับ โอเค
มาสามรอบแล้วไม่ได้ถ่ายด้วยสักที
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะ
ได้เลขอะไรวันเนี้ย
วันนี้ยัง
อย่าลืมลงให้ด้วยนะคะ
ครับ
นะคะ มองไม่เห็นเลย โอเคค่ะยิ้มค่ะ ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
ถ่าย Zoom Rayong ให้หน่อย
ครับมาครับมา
ถ่าย
ก็มาเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ
ได้ จ้า โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆแฟนเพจ Zoom Rayong ครับนี่ครับ
เนี่ยมาจากซอย13เลยนะจ๊ะ
สุขสันต์วันแม่นะครับวันนี้สุขสันต์วันแม่ด้วยสุขสันต์คุณพี่ครับนะครับนี่มาซอย 13นะซอย13 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากซอย 13 มาถามกูจ้าจ้า
สวัสดีครับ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 นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมบุญกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ต้องบอกว่าขอให้ทุกคนกลับไปอย่างที่ผมบอกครับในทุกๆไลฟ์อ่ะใครมาวัดหนองกรับผมอยากให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกลับไปและช่วยกลับมาเล่าให้ผมฟังด้วย จะกลับมาเล่าไหม กลับมานะถูกรางวัลที่หนึ่งต้องมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับแน่นอนนะครับผมครับ ถ้าคุณรักษาสัญญาได้นะครับพ่อจะให้กลับไป100 เท่าทวีคูณ นะครับดูบรรยากาศที่วัดหนองกรับตอนนี้ดิครับโอ้โห ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันนะ เยอะจริงๆนะครับคนมาเยอะจริงๆฮะได้ลูกโป่งมาด้วยว้ายมาลูกโป่งด้วยว้าววันนี้ได้ลูกโป่งสวยด้วย นี่ใครจะเป็นเศรษฐีลูก
เป็นหนูค่ะ
แม่หนูละสี่แม่หนูละสี่ <laughs>
เอาถ่ายรูปเด้อ
อะไรกล้องอ่ะกล้องนู้นเอามา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุสาธุนะครับขอให้ทุกคนได้เป็นเศรษฐีนะครับขอให้เป็นเศรษฐีหมดหนี้ชนะจนกันทุกคนเลย เอารางวัลที่หนึ่งไปเลี้ยงลูกนะ ขอให้ถูกวันที่หนึ่ง ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ
<laughs> เอาพูดด้วยใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ
<laughs> นี่ครับแล้วก็วันนี้โอ้โหนะครับบก.จัดกิจกรรมตรงนั้นด้วยนะครับแจกสติ๊กเกอร์ Zoom Rayong ให้ด้วยนะครับโอ้โหผู้คนเยอะจริงๆนะครับผู้คนเยอะ เอา เท่านี้ก่อนนะครับเท่านี้ก่อนโอ้โหบรรยากาศร้อนมาก วันนี้แต่แดดจะขอบคุณฟ้าฝนด้วยนะขอบคุณเทวดาด้วยเปิดทางให้ขนาดนี้โอ้โหมีความสุขมากๆนะครับ ครับ นะครับสาธุสาธุเลยครับสาธุนะครับโอ้ผู้คนเนี่ยมากันบอกว่าโอ้โหไม่นึกว่า มันจะมามาเลยพี่ นะขอ ด้านนี้ขอมีติ๊กเกอร์ด้วยไอ้มีท้าวเวสสุวรรณด้วย
สวัสดีค่ะชุดละ40เลยจ้า
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับมาจากไหนเนี่ย
อะไรนะคะ
นะครับเพื่อนๆแฟนเพจเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับคือความสุขของพวกเรานะครับ วันแม่คนมาเยอะเลยครับใช่ครับวันนี้คนมาเยอะมากๆเลย มาแล้วมีงี้มีความสุขนะครับเนี่ยครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนร่ำรวยปลดหนี้ชนะจนด้วยนะโมพุทธายะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาโยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชาชิกาเอียขพันตาพัดภูริโตเวสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะขอทุกคนปลดหนี้ชนะจนด้วยนะโมพุทธายะนะครับเอาแบบไหลนี้ก็ต้อง บอกกับเพื่อนของเพจ Zoom Rayong ว่าขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยสำหรับนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ที่ผมให้ไปเองไปนอกจากมาซื้อที่ดินถวายวัดกันแล้วมัน1
ครับ
ตารางวา 100 บาท
สวัสดีครับ
แล้วก็ผมติดตามส่วนที่ชนะจนหลวงพ่อเถ่งที่จากผู้นอนหนึ่งองค์ด้วยนะครับ ร่วมกันสร้าง